อุปกรณ์ในชุดทดสอบการคัดกรองการติดเชื้อ Covid-19 ด้วยวิธีการตรวจภูมิคุ้มกันจากเลือด อุปกรณ์ในชุดตรวจได้แก่ 1. แถบชุดตรวจบรรจุในซอง ระบุวันหมดอายุ 2. แผ่นแอลกอฮอล์ทำความสะอาด 3. หลอดดูดเลือด ให้สังเกตว่ามีแถบสีดำกำหนดปริมาณเลือดที่ใช้ตรวจ 4. หลอดบรรจุน้ำยาทดสอบ 5. เข็มเจาะเลือดชนิดใช้ครั้งเดียว วิธีการทดสอบ 1. ตรวจเช็คบรรจุภัณฑ์ว่าไม่มีการฉีกขาดและเช็ควันหมดอายุ 2. ฉีกซองตลับแถบตรวจ วางบนที่ราบและแห้ง ควรใช้ชุดทดสอบทันทีหลังจากฉีกซอง 3. ทำความสะอาดบริเวณนิ้วที่ต้องการเก็บเลือดตัวอย่าง 4. บิดปลอกเข็มไปมาและดึงออก 5. กดปลายเข็มให้แนบสนิทบริเวณที่ต้องการเก็บตัวอย่าง เข็มจะเจาะเองโดยอัตโนมัติ นำเข็มออกหลังจากได้ยินเสียงคลิก ใช้สำลีแห้งเช็ดเลือดหยดแรกออก 6. นวดปลายนิ้วบริเวณที่เจาะ และใช้หลอดเก็บตัวอย่างเลือด เก็บเลือดให้พอดีกับแถบสีดำ 7. หยดเลือดทั้งหมดลงในตลับแถบตรวจในจุดที่แสดงในวิดีโอ 8. ตัดปลายหลอดน้ำยาชุดตรวจ และหยดน้ำยาในจุดที่หยดเลือด 1-2 หยด 9. ให้ปิดแผ่นตรวจให้เข้าที่ จับเวลาอ่านผลที่ 3-7 นาที